ในปี 2566 นี้ครับ สปป.ลาวได้รับการอนุมัติโครงการหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งเป็นโครงการความช่วยเหลือจากประเทศจีนไปแล้ว 12 โครงการครับ โดยมีมูลค่า 3,147,500 เหรียญสหรัฐ สปป.ลาวและจีนได้ลงนามในสัญญาร่วมมือโครงการภายใต้กองทุนพิเศษแม่น้ำโขง แม่น้ำล้านช้าง ที่กระทรวงการต่างประเทศ โดยมีท่านทองผ่านสวรรค์เพชร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นผู้แทนรัฐบาลลาว และท่านเจียงจ้ายตง เอกอัครราชทูตจีนประจำสปป.ลาว เป็นผู้แทนรัฐบาลจีนและในปี 2023 นี้ครับ สปป.ลาวก็ได้รับการอนุมัติโครงการทั้งหมด 12 โครงการไปแล้ว โดยมีมูลค่า 3,147,000 เหรียญสหรัฐ โดยประกอบไปด้วยโครงการจากส่วนกลางและก็ท้องถิ่น เช่น การเกษตร สิ่งแวดล้อม การคุ้มครองทรัพยากรน้ำ สาธารณสุข การค้า การผลิตอุตสาหกรรมเพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยผู้แทนทั้งสองฝ่ายเชื่อว่าโครงการที่ได้รับอนุมัติในปี 2023 นี้ จะมีส่วนช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทน์